อ๋อสวัสดีครับ นี่เจ้าแรกครับ เปิดร้านเจ้าแรกครับนี่ โอ้อันนี้ข้าวอะไรข้าวกอคอบ่ กอคอสิบห้า อ๋อเจ้าแรก ประเดิมเปิดลานเอากำนัน โอ้กำนันมาขายข้าวเองเลยนี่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  สวัสดีครับกำนัน โอ้นี่มาประเดิมร้านให้เจ้าแรก มีไหมกำนัน เยอะเยอะโอ้แจ๋วแจ๋ว นี่ โอ้ สงสัยจะร่ำจะรวยครับนี่ กำนันมาประเดิมเจิมให้ เจ้าแรกครับ อ๋อเปิดซื้อแล้วครับมาได้เลย รับไม่อั้น นี่ครับทีมงาน ทีมงานมาแล้ว พร้อม พร้อมซื้อพร้อมจบ เอ๊ะน้ำมันอะไร อันนี้ก็รถตั้งนะครับเดี๋ยวให้ ได้จวดแน่นอนครับวันนี้ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเก็บเกี่ยวแล้วครับ อืม โอ้ยกล้อได้ครับนี่ อันนี้ถ้า บรรทุกเต็มหรือว่าเกินน้ำหนักล้อตรงนี้ก็จะกดลง นี่คันนี้ก็บรรทุกได้หลายตันนะครับ อันนี้คือเซิร์ฟเซิร์ฟมาก่อน อ๋อเปิดซื้อแล้วนะครับเปิดซื้อแล้วลานสองศูนย์ครับ ข้าวใหม่ อันนี้เรา วันนี้เปิดซื้ออยู่ที่ราคาสิบบาทเจ็ด เจ็ดสิบ นี่ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวทีมงานจะมีหกล้อมาลงเองครับ มาแล้วหนึ่งพ่วง <laughs> เอา โอ้เปียกๆนี่น้ำหนักเลยครับนี่ อ๋อขึ้นช่าง โน่นนะครับอยู่ข้างบน คนขับมองเห็นได้ง่ายเลยนะครับตรงนี้ โอ้เหมือนไอ้คริสเลยนุ่น นี่เท่าแก่ครับ ทรงเหมือนไอ้คริสเลย สบายครับสบายแล้วนี่ครับบรรยากาศหน้าลานเราครับตอนนี้เปิดรับซื้อแล้วนะครับ นี่ขึ้นช่างเลยครับเจ้าแรกโอ้เดี๋ยวเลย นี่รถกำนัน กำนันคนดัง ตอนนี้เขาปล่อยตัวให้มา ขนข้าวก่อน เดี๋ยวเราจะไปเอาพวกโต๊ะมาให้นั่งนะครับตอนเย็นก่อน เดี๋ยวเราไปเอาชุดโต๊ะมาให้นั่ง วันนี้รับซื้อแล้วนะครับใครมีข้าว ส่งมาได้เลยครับในโซน ประโคนชัยบ้านกรวด รับซื้อมารับซื้อ โอ้รถตักเราครับหันไปทางทิศเหนือ อ่าเอา แจ๋ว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  เปิดซื้อแล้วครับ เดี๋ยวจะมีตามมาอีกนะครับ เดี๋ยวจะมีตามมาเรื่อยๆ โอ้แดด
ใจสนเนอร์แต่ไงแม่ยกโอย
โอ้ เธอยกได้เวลา น้ำหนักเยี่ยม <laughs> วันนี้ก็กดจอ
อ๋อเวลาตักมันเป็นไงเนาะ
อันนี้ไอ้บะบุตรเลย
เพื่อสภาพนี้ไม่ต้องบดดอกข้าว
อ๋ออันนี้อ๋อ
สวยๆ นี่ก็ซื้อราคาต่ำลงมา
อ๋อต่ำลงมาหน่อย
เปลี่ยนอะไร
อ๋อเดี๋ยวกลับไปเอาเงินเอาทองมาก่อน นี่ อันนี้มาแบบกระทันหันครับ มาแล้วก็ซื้อเลยครับไม่รอช้า นี่หน้าร้านเราครับ เดี๋ยวทีมงานจะมาอีกนะครับ โทรเช็คแล้ว เอาไปเอาเงินมาก่อนครับ วันนี้เปิดซื้อเต็มที่ เดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านเราก่อนนี่ใช้เงินเราก่อนนะครับ นี่ก็คือ การลงทุนครับการลงทุน อืม เดี๋ยว เอา ใครลงโต๊ะ เดี๋ยวไปดูก่อน จักบาท
อันนี้พันสี่
ฮะ
จ้ะ
อันอันนี้ไอ้นี่ไอ้โต๊ะที่จะเอา
อันนั้นสี่ร้อยลดลงเหลือสองร้อยเจ็ดสิบหมดเลย
สองร้อยเจ็ดสิบ
จ้ะ สองร้อยเจ็ดสิบ
จะได้แบบนั้น
ใส่ได้ไหม
จ้ะ
ใส่คอมได้ไหม
วางคอมวางอันอันตัวสูงก็วางได้เด้อเลย
เอออันสูงกว่านี้มีไหม
จ้ะ กันนั้นได้สูงกว่านั้น
โน่นเอาตัวสูงอันนู้นเท่าไรนู่น
จ้ะ มันมีเก้าอี้ได้ พันสอง จ้ะ
โอ้ย
พ่อ
มัน
เหลือชุดเดียว
แพงแท้
เก้าอี้พร้อมทาใหม่มันกลับประมาณนั้นแหละจ้ะ
มันเป็นเก้าอี้พร้อม
ใช่เก้าอี้พร้อมทาใหม่มันมันทาใหม่พอดี
อันนี้มันมันขามันสั้นมันมันมันใส่เก้าอี้ไปมันสูง
มันต่ำ ใช่ มันต่ำตัวนั้นมันสูงลองเทียบกันดูก็ได้
เอง
อันนี้ยังไม่เอาหรอกอันนี้
จ้ะ
ฮะ
เป็นไม้อัดเตอร์นี่
มองมาเซลมา
ไม้เอ็ม ดีเอส ใช่ไม้อัดจะจะดีกว่าไม้อัด อันนี้
ไม่อัด
เรียก เอ็ม ดี เอส
มันเข้าใจราคามันสูงโพด
ฮะ
ไกล
มันจะมีได้แค่นี้แหละจ้ะ ถ้าว่าที่ทำแพงกว่านี้ที่ไม่ได้เพราะว่า
เอา ร้านเราเปิดแล้วครับนี่ นี่ป้าย เอาราคาเรา จัดเต็มจัดหนักให้เลยนะครับใครที่มาขายวันนี้ เข้ามาเลยครับรับซื้อไม่อั้น เอาสวัสดีครับ